ตอนนี้สั่งมาแล้วก็
สามถาด
สามถาดยี่สิบเอ็ดนิ้วสองถาด
ใช่
ใช่
สิบหกนิ้วหนึ่งถาด
หนึ่งถาด
ใช่
ใช่แค่นี้
อะไรมันอะไรอ่ะ
เอ้า
ใช่
ใช่อะไรอ่ะกูเนี่ยก็พยายามตั้งสติพยายามเป็นหมดไปสี่ชิ้นแล้วนะเก่งแต่กูแค่ไม่ชอบโชว์เฮ้ยไม่ไม่เอาเฮียแน็กจะดีเหรอเอาไม่อยากแบ่งเลยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะกูจบการแสดงจริงจริงกูไม่เคยอยากแบ่งเลยเวลากินในช่องอ่ะเรากินเสร็จแล้วก็วิ่งเลยอ่ะ
ก็บอกว่าใช่
ถึงมา
ก็มึงแดกขนาดนี้ตังค์ไหนจ่ายอ่ะ
ผมรักที่กันนั้นนะเปิดช่องให้หน่อยเร็ว
ช่องมันต้องเปิดว่าอะไรวะ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง
ขอบคุณครับเจอกันใหม่เทปหน้าวันนี้
วันนี้ เออลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออ
อ่าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพบกับช่องนักกล้ามหมื่นแคล
อ่าแล้วก็ natstonie แปด
แปด
เนสโตน
แปดแปด
แปดแปด
วันนี้วันนี้
แล้วเก็ตเย็ดชัวร์ไม่ใช่เหลืองเหลืองไม่เอาไปเอา
อันนี้เราอยู่กันที่
นิวยอร์กพิซซ่าเฮาส์
อ่าอันนี้เป็นร้านร้านที่บอกพี่เกตบอกว่ามากินประจำ
เนี่ย
ใช่เราชอบกินที่นี่เพราะว่าพิซซ่าที่มันถาดใหญ่ดีกินแล้วมันสะใจ
มันจะมีสี่ไซส์เนาะมันจะมีอะไรนะ
ใช่ S M L
เอ็กซ์ แอล
X L
ใหญ่สุดคือยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วใช่
ใช่
คือใหญ่มากวันนี้เราสั่งมาทั้งหมดตอนนี้สั่งมาแล้วก็
สามถาด
สามถาดมียี่สิบเอ็ดนิ้วสองถาด
ใช่
ใช่
สิบหกนิ้วหนึ่งถาด
หนึ่งถาด
ใช่
ใช่แค่นี้
อะไรมันอะไรอ่ะ
เอ้าแอคก่อนดิแอคหน่อย
โอเค แล้วก็มี hot sandwich แล้วก็มีไก่
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่อะไรอ่ะกูเนี่ยก็พยายามตั้งสติ
ก็บอกว่าใช่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่เกตจะแข่งกับแนท
โอ้ยมาดิพี่รุ่น
อุ้ย
เราเราสองคนดีกว่าเราสองคน
ไม่มึงจะแข่งกับไอ้แนทเนี่ยมันไม่มันดูแบบข้ามรุ่น
จริงเหรอ
กูแข่งกับนู่นดีกว่า
แข่งกับไอโม
คนคนหลังกล้องดิ
แข่งกันเขาก็เป็นเมียนักกินอันดับหนึ่งของประเทศนะพี่
กูก็มาดิกับผู้หญิงก็สู้อยู่
ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเดี๋ยววันนี้จะกินกันเยอะขนาดไหน
ใช่
อะไรอ่ะมึงเอิงอะไรของมึง
มันก็ไม่ โอเคครับผมอยู่กันบนโต๊ะแล้วแล้วก็อันนี้คือสามถาดของเราอันนี้
ครับ ใช่
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์แอล
อันนี้ L
สิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ใช่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ใช่แล้วก็มีไก่ซ่อนอยู่ข้างล่าง
แล้วก็นี่อะไรนะ
อันนี้ hot sandwich
ฮอตฮอตแซนด์วิช
ฮอตแซนด์วิช
อันนี้เป็นหน้าชีสล้วนเนาะแต่ว่าที่ร้านเนี่ยเราสามารถสั่งแบบว่าสี่หน้าได้ในถาดเดียว
โอ้ ใช่ครับแบบนี้เลยสีหน้าน่ากินมาก
มา กินเลยดีกว่า
เอายังอ่ะเอายัง
กินเลยนะเฮียเอาเลยนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
พูดเยอะว่ะก่อนนะดิ
อืม อืมก็อร่อย
กินเลยกินเลย เขาต้องกินเขาต้องแบบว่าสับครึ่งอย่างนี้ป่ะพี่เกด
นี่กูไม่กินแบบนี้
พี่แบมต้องพับอย่างนี้ป่ะ
ยังไม่ทันอะไรเลยขิงแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยคนมันเป็นนักกินเว้ย
อืมอร่อยว่ะ
อืม
อร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ย
อร่อยมาก ของโปรดอะ
อืม
เออนั้นไม่ชอบกินแป้ง
นะนะคือพิซซ่าพี่
เออ
วันนี้บอกเลย
เออ
มีเมื่อยกรามกันบ้าง
อันนี้คือแบบบางกรอบใช่ไหมพี่
ใช่อันนั้นของนั้นเป็นหนานุ่ม
หนานุ่ม
รู้แบบว่าเหมือนมันก็ไม่ต่างเยอะ เยอะเหรอ
เยอะอยู่นะ
เอาไหม
พยายามเต็มหมดไปสี่ชิ้นแล้วนะ
ใช่ ตลก
ถามเลย ไปดูไว้กล้องด้วย
จริงเหรอ
เออ
สี่ชิ้นเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย
เออ
พี่หมู เฮ้ยสงสัยเขา พี่เขาบอกเป็นนักกินจริงเหรอเนี่ย
คือตั้งแต่คบกันมา
วันนี้กูกินเยอะใช่ไหม
ครั้งแรกเลย อืมมันจะกินเยอะ
เออ นี่หมดนี่คือหกชิ้นเหรอ
อืม
ไม่เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวลองนี้เป็นแบบเปปเปอโรนี่ ชีสไม่อย่างเยอะมาก
เฮ้ย เฮียมันกินอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้โหโคตรเอาเลยว่ะ
เราลองแบบว่าพิซซ่าคำเดียว
อืม
มันไม่ใหญ่มากเลยเนี่ย
เอาเลย
ได้ไหม
มันร้อนแบบวะ
อืม
อือเฮียว่ามันต้องอันนี้อีกอันหนึ่งว่ะ เหมือนเมื่อกี้มันแบบไม่สุดอ่ะ
หมูมันเล็กไปเลยเฮีย
คนเพื่อคนดูไง
ลองแผ่นนี้ไหม
เอาเรื่องนะ
เก่ง แต่กูแค่ไม่ชอบโชว์
อืม
อืม อื้อหือ
ไงกินเรื่อย
เมื่อก่อน
ๆอืม
อืมฮะ
เออมันเมื่อยจังวะ
ชีสเขาใส่เยอะอยู่นะเว้ยตอนที่แบบดูเขาใส่อะใส่แบบเยอะมากอันนี้ถาดใหญ่รู้สึกแปดร้อย
ใช่
อืมถาดใหญ่ใหญ่สุด เอ็กซ์ แอล แปดร้อยเริ่มต้นเท่าไหร่พี่
อ๋อ เอ็กซ์ แอล ของเก้าสิบเอง
แต่ของเรามันมีสีหน้าผมเห็นดูในเพจเขาแปดร้อยป่ะ
อืม ถ้าเรากลัวอะไรเราไม่ได้จ่ายอยู่แล้ว
อืม
เรากินเสร็จแล้วก็วิ่งเลยไง
จริงป่ะ
ก็มึงแดกขนาดนี้ตังค์ไหนจ่ายอ่ะ
ผมแลกที่กันนั้นได้ไหม ผมขออยู่ริมได้ไหม
นี่มันเผ็ดไหมพี่ไม่เคยกินเลย
เอาละ
มึงยังไม่ลองก่อนมึงใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
มึงไม่ลองชิ้นนึงก่อนนะ
มันเผ็ดเหรอ อันนี้ไก่แล้วนะ
Buffalo wing
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่า buffalo อะฮะนี่เป็นไก่
เอ่อไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
อ้าว
เอาฝรั่งเขาเล่ามาคือกินเบียร์เมากันแล้วแล้วในร้านไม่มีอะไรขายเลยเขาบอกว่ามีแต่ไก่กับซอสเผ็ดจะกินไหม
เออ อืม เออฮะ
คนเมาเลยบอกว่าเอาเขาก็เลยตั้งชื่อเป็น Buffalo Style ก็คือ เหมือนอาหารควายๆไม่มีความคิดแล้วเมาก็กินได้หมดอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ ไอสัตว์เอ
ใช่
อาหารควายควาย
้ยควายก็เลยนั่งแดกอยู่นี่แหละ หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มเบาๆนะฮะ
เอาไม่พูด
ขนมปังกระเทียมชีส ขนมปังเขานุ่มนุ่ม
อร่อยปะเกิดมากินคนเดียวเลยเฮียเอาไปเลยให้ทั้งงานเลย
ไม่นี่แหละมันผมชิมของเนี้ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวมันไม่อิ่ม
ใช่
ผมอยากให้มีสาระในช่องคนดู
สาระคือ
ต้นกำเนิดพิซซ่าพี่เราให้
โอ้โหจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ได้มีสาระคนดู
อ่างั้นขอต้นกำเนิดเพาะกาย
เออนี่ฝาก
อาโนไง
นะ
ใช่เหรอ
ก่อนครับ
ใช่อาโนไง
เพราะอะไรถึงทำเป็นอาโนหรือเป็นต้องเป็นอาโนอ่ะ
เพราะอะไรถึงมีกีฬาเพาะกายครับ
แล้ว เริ่มจากอาโนมันบ้านบ้านเขาจน แล้วเขาต้องช่วยพ่อแม่เขายกของ
อืม อืม
อ๋ออ่า
อ่าเขาต้องกินเยอะๆแล้วก็แบบไปช่วยยกของอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อืม
ยกไปยกมาละก้ามันใหญ่
นี่คือต้นกำเนิดนักเพาะกายในพวกพวกโอลิมเปียก็มาจากเนี่ยเหรอ
อ่า อ่าแล้วคนเขารู้เลยแม่งเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยถามอาโนว่าทำยังไง
เอออาโนบอกว่า
ก็ยกแบบกูสิ
อืมอันนี้เป็นคำพูดอาโนเลยเหรอ
อืม
ใช่ใช่
อาโนพูดไทยได้เหรอ
ผมก็แปล แปลมาให้แล้ว อันนี้เป็น meatball
แล้วคืออะไร
อันนี้เป็นซอสเศษ
นะบอกคนละครึ่งใช่ป่ะ
เออเราเลย
ได้เพื่อนมา
แม่งน่าจะไม่ค่อยนี่หรอก
เหมือนขนมปังฝรั่งเศสป่ะ เนี่ยเนาะ
ชน
ชนเย่ อย่างนี้หรอขนมปัง
อืม
อะไรอ่ะ
โคตรนิ่ม
อืมนัว
ขนมปังโคตรนิ่มเลยพี่ นิ่มแบบนิ่มเลยอ่ะ
กัดเข้าไปคือแบบคือ
บวกอ่ะนี่ผมกินได้สิบชิ้นอ่ะ
เฮ้ย
เออผมกินนี่ยี่สิบอ่ะ
พูดเป็นเล่น
แต่ไม่ต้องสั่งนะ
โอเค
<laughs> บอกเฉยๆบอกเฉย
เฮ้ยแต่ meatball เขาอร่อยมากเลยพี่
ๆอืม
มีพิซซ่าหน้า meatball ป่ะ
มีดิ
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้เราสั่งไม่กินเนื้อไง
อืม พี่รู้จักผมด้วยเลยทำไงรู้เร็วๆอ่ะ
รูดไม่ได้แล้วมันเย็นแล้ว เออ
พี่ซื้อมาใช่ไหมในแคมป์อ่ะ
มึงให้มันรูดไม่ออกพยายามเนี่ยให้แนทรูดเดี๋ยวแนทก็รูดเป็น
แล้วมันกินไปเลยพี่มันกินไปเลย
เออผมผมกินทั้งกระดูกเลยผมไม่รูด
มันเกินมันไม่หลุด
มันเสียเวลา
นี่ก็อยู่กับยอดมนุษย์ปะวะเนี่ย ต้องร้อนๆแล้วรูดได้เฮีย
เมื่อกี้ผมรีวิว meatball แล้วนี่พี่รีวิวนี่ผมหน่อย เดี๋ยวผมช่วยนะกินพิซซ่า
เชี่ย ไม่ใช่นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรครับ
ซอสเสร็จ
ซอสเศษจะเป็นหมูล้วนค่ะ
หมูล้วนไอ้เหี้ยกูเป็นอิสลามอ่ะ
มันคือแจกอย่างเงี้ย
เมื่อกี้พี่ก็กินเมื่อกี้ก็กินพิซซ่าหมู
เอาเหรอ พอเราเกิดการอิ่มขึ้นเราจะมีข้ออ้างเสมอนี่กูต้องแดกอันนี้เหรอ
อืม
อืม
นุ่มป่ะพี่ผมฟังที่นี่นุ่มนะ
อืม อร่อยนะ
อืมอร่อยกินให้หมดเลย
มันมัน มันมีแบบเขาเสร็จเขามีกลิ่นไงมัน
ตอนแรกตอนแรกวางกล้องนี่ทำหน้าเหมือนยี่กิน
ใช้ได้
ขี้ป่ะเนี่ย
กูจบการแสดง
อ๋อแต่อร่อยใช่ไหมอร่อย
อร่อยอร่อย
แต่มีดบอลอร่อยจริงมีดบอลอร่อยจริง
อืม อร่อยว่ะ
เอาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราฝากโรนินกัน ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ้าวมันครับลองเล่น
แต่เขาเขาเขาโทรมาลาพิซซ่าโทรมาด่า
เอออันนี้คือมึงกินที่นี่จะให้กูลดโรนินเหรอ
ไปโรนินนะไปโรนิน
ไปโรนินไงขายโรนิน
อ๋อนี่คือ
ช่องทางช่องทางการติดต่อไงพี่เวลาแบบคนอยากเจอพี่อะไรอย่างงี้
เจอกูเหรอ
บางทีพี่ก็อยู่โรนินไง
อ๋อครับครับ
อืม
มาจากช่องเดี๋ยวอยู่พูดได้เลยเหรอ
ได้เลยพี่
เออมาจากช่องนักกล้ามหมื่นแคลครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับผม
อืม
ไม่ใช่ร้านพิซซ่านะครับร้านโรนิน
เออร้านโรนินนะครับศูนย์
บอกด้วย
เก้า เก้า สาม สาม แปด แปด เจ็ด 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 นะฮะ
มีไม่อยากโฆษณาแล้วแต่ทั้งเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ้าใครโสดก็ศูนย์หกสี่ครับ
อืม
เหลือเยอะเลย
เหลืออะไรเยอะ
ไม่เหลือแล้ว
เออไม่เหลือแล้ว
เนี่ย
หรือไม่
กินแค่นี้
มันไม่ร้อนเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่
เอาเฮียแม็กจะดีเหรออ๋อ ไม่อยากแบ่งเลยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ กูจบการแสดงจริงจริงกูไม่เคยอยากแบ่งเลยเวลากินในช่องอ่ะ เฮ้ย
เนี่ยพวกคุณเริ่มเล่นแล้วอ่ะคุณ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นก็เปลี่ยนรสชาติไง
เบ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พอแล้วมั้ง
มา
อืม
อืมเฮีย อันนี้คือเราอยู่กันที่ร้านนิวยอร์กพิซซ่าใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแนทอาจจะมาทำที่นี่อีกทีหนึ่งเป็นแบบว่ากินถาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเหมือนที่แนทกินเมื่อกี้แต่เป็นจับเวลาเนาะไปติดตามได้ที่ช่อง
ใช่
natstonie แปดแปดแปด กด sub รอเลย
อ๋อ
แต่ว่าลงเมื่อไหร่ไม่รู้นะ แต่แต่แต่มาถ่ายแต่มาถ่าย
มาจากนักกล้ามเหมือนกันเหมือนเดิมครับโรนินลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ช่องแนทด้วยดิ
แล้วฮะช่องแนทด้วย
ช่องแนทด้วยดิ
natstonie กับ สิบ สิบ เค แคล ป่ะช่อง สิบ เค แคล ป่ะ
ช่องเฮียอะไรที่พูดไป
นักกล้ามหมื่นแคลครับลดเหมือนเดิมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเกแคล
นะครับที่ร้านโรนินนะครับไม่ใช่ร้านนี้นะ
เอาฝากเบอร์ด้วย
ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม แปด แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ผมบอกเลยว่ายืนหนึ่งพัทยาอร่อยสุดแล้ว
แต่ถ้าสาวโสดอีกเบิร์นครับ
นี่
ล้อเล่นล้อเล่น
หลังๆพี่เกตมี เอฟ ซี แล้วนะมีคนแบบมาเมมๆเอ้ยหล่อดูเท่
โอเค เมนว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า
มีไปดูเทปโรงแรมมี
อ้าวใครกดใครพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแถมน้ำเปล่าให้
วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังเหลืออีกนิดหน่อยเดี๋ยวให้พี่แนทเคลียร์
เฮ้ย
ครับพี่แนทเคลียร์
ไม่ต้องแนทกูนี่แหละ
เอาดิอ่ะงั้นเอากินพี่อันชิ้นหนึ่งดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูชอบกินผัก
เอาเอาเหรอ เอาดิ
ไม่เอา
นี่ไงอ่ะชิ้นหนึ่งอ่ะเนี่ยผักเนี่ยผัก
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพูด
เออ
พูดหน้ากล้องแล้วด้วยปิดยังอ่ะ
ยังนี่ไงถ่ายอยู่นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวกินหมดปุ๊บปิดเลยผมโคตรเหี้ยแดกแต่ผักด้วยนะ
เอ้า มันคือบอกว่าอะไร
ชอบกินผัก
กินผัก
อ๋อ
<laughs>
โอเคไว้เทปหน้าเราเจอกันผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ